ห้าท่าวอร์มมือที่นักมายากลใช้ก่อนจะเล่นมายากล หนึ่ง. การเอามือมาถูกันแบบนี้ครับ ให้มันเกิดความร้อนประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้มืออุ่นและเคลื่อนไหวได้ดี สอง. กำมือให้แน่นแล้วบีบค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที แล้วเหยียดนิ้วออกแรงๆ แบบนี้ทำประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ช่วยยืดเอ็นและกล้ามเนื้อมือทำให้การควบคุมนิ้วเนี่ยแม่นยำมากขึ้น สาม. ดีดนิ้วแบบเร็วๆ ประมาณ สิบ รอบ เป็นการฝึกความคล่องแคล่วของนิ้ว และฝึกความเร็วในการเคลื่อนไหวเล็กๆ ซึ่งสำคัญมากในการเล่นไพ่ สี่. ทำมือแบบนี้ แล้วค่อยๆกำทีละนิ้วแบบช้าๆ แบบนี้ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ ทำไปสักประมาณ หนึ่ง นาที ห้า. นำมือทั้งหมดมาประกบกันกางออกให้กว้าง จากนั้นให้เริ่มที่นิ้วชี้ไขว้กันแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ สัก หนึ่ง นาที โดยที่เราจะเรียงจากชี้ กลาง นาง ก้อย แล้วก็ก้อย นาง กลาง ชี้ แบบนี้ก็ได้ การวอร์มมือเนี่ย นอกจากมันจะช่วยให้เราลดอาการบาดเจ็บในตอนที่เราฝึกแล้ว มันจะทำให้มือของเราเนี่ยมีความรวดเร็ว นิ่งขึ้นและแม่นยำขึ้นอีกด้วยครับ ผมเชื่อครับว่าทุกอาชีพเนี่ยมีการวอร์มอยู่แล้ว นักกีฬาวอร์มร่างกาย นักร้องก็วอร์มเสียง แล้วอาชีพที่คุณทำอยู่เนี่ยมีการวอร์มยังไงบ้าง ลองเม้นมาบอกกันหน่อยนะครับ